ก่อนอื่นค่ะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะรู้ก่อน หนึ่ง สอง สาม และสี่ถ้าพร้อมแล้วมาฟังคำเฉลยพร้อมๆกันค่ะ คุณมีความไม่แน่ใจกำลังทบทวนในเรื่องงานว่าจะอยู่ต่อ หรือว่าจะย้ายไปที่ใหม่ดี ให้รอจังหวะอีกสักนิดหนึ่งก็มีโอกาสที่คุณจะได้คำตอบที่ใช่สำหรับตัวคุณ มีโอกาสค่ะที่จะเจริญก้าวหน้ามากกว่าที่คุณคิด มีโอกาสได้รับการ support มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือ อยู่ในช่วงที่แบบเจ้านายกำลังพินิจพิจารณาในเรื่องของการปรับเงินเดือน หรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ เป็นช่วงบ้างานมากๆ บ้าแบบที่สุดเลย งานอะไรมาฉันทำหมดอะไรที่มันเป็นช่องทางในการทำมาหากินในการเพิ่มรายได้เพิ่มเงิน คุณทำทุกอย่างเลยค่ะ ตามที่คุณชอบ ตามที่คุณอยากจะทำฉลาดแกมโกงอีกแล้วจ้า เวลามีปัญหาอะไร คุณจะไม่ใช่เป็นฝ่ายที่แบบจะโต้แย้งทันที คุณจะนั่งพินิจพิเคราะห์คิดแล้วคิดอีก อาจจะมีโปรเจกต์ค่ะมาให้คุณทำแต่ถามว่ามีปัญหาไหมแอบมีแต่คุณผ่านมันไปได้ค่ะ